สวัสดีค่ะ จากตุ๊กนะคะเบเกอรี่โฮม by Tuckie นะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่โคตรง่ายเลย แล้วก็คือมันเป็นเมนูที่ตุ๊กอะตั้งใจว่าจะเขียนไว้ใน list เนี่ยให้เริ่มทำตั้งแต่แรก ๆ แล้วแต่ก็คือข้ามไปนู่นนี่นั่นบาบาบาไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะแซนด์วิชโบราณกันค่ะคุณแม่ เดี๋ยวแบบนี้ตุ๊กจะให้คุณแม่ดูส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ตุ๊กใช้แต่ถ้าคุณแม่ทำขายคุณแม่ไม่ต้องใช้ฟาร์มเฮาส์ก็ได้นะ ตุ๊กใช้ขนมปังเป็นของฟาร์มเฮาส์นะคะ แล้วก็จะมีหมูหยอง หมูหยองนะคะ แล้วก็จะมีโบโลน่าใช้ที่เรามีได้เลยนะคะ โบโลน่า น้ำตาลทรายเบเกอรี่ นะคะ น้ำส้มสายชู นะจ๊ะ แล้วก็มายองเนสนะคะ มายองเนส น้ำมันรำข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวมายองเนสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ เกลือป่น ไข่แดงเบอร์สอง เฉพาะไข่แดงนะสี่ฟอง แล้วก็สีเหลืองไข่นะคะ เมนูแซนด์วิชโบราณเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ไม่ต้องขายเป็นแซนด์วิชก็ได้ขายแต่น้ำสลัดก็ได้ เราจะมาเริ่มทำน้ำสลัดแซนด์วิชกันก่อน ไปเริ่มกันเลยจ้ะ อันดับแรกนะคะที่เราจะทำเนี่ย อ่ะเดี๋ยวตุ๊กขยับขากล้องแป๊บหนึ่ง เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใส่นะคะ ไข่แดงลงมา ไข่แดงนะคะ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้ตะกร้อ ใช้ตะกร้อมือนะ อันนี้ไม่ต้องใช้เตาอบนะ อืม คนให้เข้ากันจนเนียนเลยนะคะ เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ โอเค ได้แบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะใส่ นมข้นหวาน ตามด้วยมายองเนสนะคะ มายองเนส ใช้ของอะไรก็ได้นะคะ ถ้าใครขายก็คิดต้นทุนดีๆ แต่ต้นทุนถูกมากเลยนะ เอาดีๆ อันเนี้ย ตามด้วยนะคะ น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยค่ะ ให้เข้ากัน ค่อยๆคนไป แล้วก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ อืม เห็นไหม เป็นเนื้อเนียนเลย ได้แบบนี้นะคะ เราจะใส่พริกไทยป่น ตามด้วยสีเหลืองไข่ ที่น้ำสลัดเนี่ย เราเป็นสีเหลืองเนี่ย เพราะว่าเราใส่อันนี้นะ ใส่สีนะคะ ก็ใส่ไปแล้วแต่เดี๋ยวตุ๊กลองหยดลง อ่ะ ประมาณนี้ก่อน ประมาณหนึ่งทับสี่ช้อนชาก่อนนะคะ เห็นว่าสีสวยไหมอืม ได้เลิศ อ่ะ คนให้เข้ากัน อืม ดูสิ แล้วคือหอมมาก อืม สีเนี้ยนะคะ คือสีสวยมาก นี้นะคะ มันจะเหลือส่วนผสมอยู่แค่ส่วนเดียวนะคะ ก่อนที่จะทำเนี่ย ตุ๊กลืมบอกไปว่าเราจะต้องไปตั้งน้ำร้อนเนี่ยให้เดือดพล่าน แล้วก็เบาไฟให้มันแบบเบาๆ ต่อไปส่วนผสมสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวตัวนี้ ในขณะที่เราใส่ไปด้วยเนี่ย เราจะต้องคนไปด้วย เห็นไหมเห็นไหมค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะเนี่ยเป็นไง สวยไหมคะ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวทุกคนอีกแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ น่ากินมากแล้วหอมมาก ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้ไปตุ๋นนะคะ ไปตุ๋นทำไมตุ๋นให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีนะคะ ให้ไข่สุกให้น้ำตาลละลายเป๊ะๆเลย อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเอาไปอังน้ำร้อนกันค่ะ นี่นะคะ เราจะเบาแก๊สให้เบาที่สุดนะคะ ให้น้ำอยู่ในลักษณะนี้ แล้วให้เราเอาตัวนี้ขึ้นมาอังไว้เลยแบบนี้นะคะ อังแล้วเดี๋ยวตลอดระยะเวลาที่เราอังเนี่ย เราจะคนไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาอังแล้วก็คนไปพร้อมๆกันนะคะ ยิ่งคนไปยิ่งหอมดู อ่ะ เดี๋ยวเราคนไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีคนถามตุ๊กว่าแล้วมันจะต้องได้ประมาณไหนถึงจะพอดีนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม ให้น้องข้นแล้วก็น้ำตาลเนี่ยละลายหมดแล้ว เห็นไหมคะ นี่ น่าทานมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วย แล้วก็หอมมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณเนี่ยนะคะทำไมมันถึงเป็นสีเหลืองนะคะ ให้ทุกคนรู้ไปพร้อมกันเลยว่ามันใส่สีเหลืองไข่นะแม่นะ อ่า นี่ เป็นไงเอ่ย ข้นแบบนี้เลย สวยมากนะคะ เป็นไง พอแล้วนะคะ ยกลงได้เลยแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ยกลงได้เลย ดูได้เลยเนี่ย โอเคแล้วเราไปยกลงได้เลยค่ะ พอเราเอายกลงมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องคนน้องเนี่ยนะคะ ให้ความร้อนเนี่ย ไอร้อนเนี่ยมันออกไปสักแป๊บหนึ่ง คุณแม่เห็นไหม อืม อืม ง่ายมากๆใช่ไหมล่ะ อืม โอเคนะคะ อ่า โอเค ง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาขนมปังมานะคะ ขนมปังมาแบบนี้นะคะ ตักนะคะ ตักน้ำสลัดทาให้ทั่ว อันนี้คือง่ายมากแล้วนะ อืม นี่นะคะ วาง วางลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เอาโบโลน่ามาวางเลยนะคะ โบโลน่าสองแผ่น ตุ๊กจะไม่ทำเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเด้อ ตุ๊กจะทำเป็นชิ้น อ่า ครึ่งหนึ่งอะนะคะ ให้วางแบบนี้ หนึ่งนะคะ สองวางซ้อนแบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไป ให้เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นขึ้นมา ทา นะคะ ทาน้ำสลัดเหมือนเดิม อืม มากน้อยแล้วแต่เราเลยโด้ นะคะ ทาให้ทั่ว เห็นไหม วางลงไป เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาหมูหยองมาใส่ ให้เอาหมูหยองมาใส่ วางไปเลย ตามเราชอบ หรือตามราคาที่เราขายนะคะ อืม เห็นไหม อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาขนมปังขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น ทาน้ำสลัดลงไปเหมือนเดิม น้ำสลัดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอามาทำแซนด์วิชแล้วขายนะคะ บางท่านเนี่ยขายแต่น้ำสลัดก็โอแล้วนะ แล้วก็ทำเป็นขายแบบแยกได้ด้วยนะคะ ขายแต่หมูหยองกับน้ำสลัดไปเลย พอได้แบบนี้นะคะ ในในแผ่นเนี้ยให้เราคว่ำ ลง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะหั่น จะหั่นอันเนี้ยเลย หั่นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามีดมาเลย แล้วก็กะ แล้วก็หั่น อืม เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้ อุ้ย แล้วคือดีนะคะ ดูได้เลย ปังมาก น่ากินมากนะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่กล่องกันค่ะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชโบราณ เป็นไงคะ ฉ่ำมงไหมแม่นะคะ อันนี้ก็ใส่กล่อง ใส่ข้าวแบบนี้นะคะ แน่นมากเลยดูสิ ดูได้เลย คุณแม่น่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณแม่ก็เอาปิดฝาแล้วก็ติดสติกเกอร์ร้านเรานะคะ หรือจะติดสติกเกอร์ thank you ก็ได้นะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหอมมาก คุณแม่ดูสิ ยัวเวอร์ ไปแล้วนะคะ ง่ายมากคุณแม่